เรื่องต่อมา ว่ากันว่าการทำงานเป็นทีมความสามัคคีเป็นเรื่องดีครับ
แต่อันนี้ไม่ดีนะ
แต่ต้องเลือกในทางที่ถูกที่ควรด้วยนะครับไม่ควรเอาอย่างวัยรุ่นที่สมุทรปราการ3คน
ค่ะ
ทำงานเป็นทีมแบบไหนมาด้วยกัน3คน1คนเข้ามินิมาร์ท
ไปซื้อ
ทำทีเหมือนจะไปซื้อของแต่ไปขโมยหมูอีก 2คนถามว่าไปไหนอีก2คนไปซื้อข้าวเปล่ารอจะไปกินหมูด้วยกัน
หมู ค่ะ ดูสินะขนาดจะกินยังไม่ลงทุนเลยคุณผู้ชม
ดู ฮะ ไปดูภาพวงจรปิดในร้านมินิมาร์ทแห่งนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ มากันเป็นทีมอย่างนี้
3คนครับซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน1คน เดินเข้าไป อีก2คนนั้นเดินไปอีกทางแล้วนะครับไปซื้อข้าวรอ
คนนี้
คนที่เดินเข้ามาในมินิมาร์ท ทำทีว่าจะมาดูข้าวดูของเดินอยู่สักพักหนึ่งคิดว่าพนักงานมินิมาร์ทน่าจะเผลอน่าจะไม่เห็นอะไรแล้วมองซ้ายมองขวาสักพักเดียวเดินไปหยิบของโดยที่ไม่จ่ายตังค์นะ
ไอของที่ไปหยิบเนี่ยมันเป็นเนื้อหมูสดแบบแพ็คสำเร็จนะคือกะว่าจะเอาไปทำอะไรกินกันแน่ๆเลยค่ะพอหยิบหมูแพ็คเสร็จใส่เสื้อแจ็คเก็ตเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินออกมาเลยค่ะไอ้พวกเพื่อนอีก2คนไปซื้อข้าวเปล่ารอแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หลุดพ้นสายตาของพนักงานได้เลยนะเพราะว่ากล้องวงจรปิดในร้านเขามีพนักงานเขาก็คอยสอดส่องมาสกัดนะมาสกัดจับหน้าร้าน
ยืนรอแล้ว ใช่ เขาดูตลอดเวลาแล้วเขาบอกเลยบอกว่าเขาเห็นเลยว่ามีการหยิบของเนี่ยครับ ใส่ไปในกระเป๋า นะครับแล้วทำทีว่าจะเดินออกจากร้านไปแต่ว่าพนักงานเขาก็มาดักแล้วบอกขอตรวจค้นหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ในตัวหรือไม่อย่างไรบ้างแต่ขัดขืนนะ
เหรอ ไม่ยอมให้ตรวจง่ายๆเนี่ยค่ะเจ้าพนักงานเขาก็บอกว่าเอาขอดูหน่อยเพราะว่าคุณมีอะไรไม่ชอบมาพากลไม่ยอมค่ะแล้วก็หนีออกไปแบบนี้เลยนะคะ
นี่ไง นี่ไง
วิ่งหนีได้นี่ได้หมูไปแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ซื้อข้าวไปเอาเพื่อนก็เปิดไปก่อนแล้ว
เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์รอแล้ว
โอ
นั่นแหละครับก็หนีไปได้นะครับอีก 2คนเนี่ยครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
้ นี่อ่ะ
โอ้ตอนนี้ตำรวจเขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมูที่เอาไปเนี่ยไปปรุงสำเร็จหรือกินลงหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าจับตัวได้เนี่ยไม่ต้องลงทุนไปซื้อเลยนะเพราะว่าจะมีข้าวบริการให้กินด้วย
ไปฟังเสียงของพนักงานที่เขาอยู่ในเหตุการณ์กันหน่อยว่าเขาเห็นอะไรยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างเชิญครับ
สองคนเขาซื้ออะไรมาพี่ซื้อข้าวมาเหรอครับ
ไปซื้อข้าวค่ะ
ซื้อข้าวมารออยู่หน้าร้าน
มารออยู่หน้าร้านสตาร์ทรถรอแล้ว
อ๋อ คนนี้ก็คือมาขโมยหมู
ใช่ค่ะ
เอาทางกับข้าวใช่ไหมครับ
น่าจะ
อืมแต่ว่าที่หน้ารถพี่เห็นมีข้าวอยู่แล้วสองคนก็ซื้อมาคอย
จ้ะ
อืม
สามคน
อ๋อเขามากันสามคนใช่ไหมครับแต่อีกสองคนคอยอยู่ให้นี่เขามาคนขโมยคนเดียว
คอยอยู่
โห หมูแพ็คหนึ่งเนี่ยราคามันจะกี่ตังกันเนี่ยมากัน3คนเนี่ยก็มือไม้ครบกันทั้งนั้นเลยถ้าทำมาหากินโดยสุจริตนี่ก็จะมีเงินมาซื้ออาหารดีๆนะไปรับประทานกันทำแบบนี้นี่ก็นะคือขโมยเขากินแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายอะค่ะไม่ดีนะคะแล้วก็
ไม่รู้ ไม่รู้คิดยังไงนะ
อย่าไปเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดเชื่อเหลือเกินว่าจะสามารถจับกลุ่มได้นะคะ
ภาพวงจรปิดชัดซะขนาดนี้นะครับ
ค่ะ